ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับกับพบพ้อกัน ทุกเช้านะครับ พี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็มี งัวไทยกลางไทยไงพื้นบ้าน ยังท่านได้ขามสายพันธุ์เลยครับพี่น้องครับ ยังท่านได้ขามสายพันธุ์ไป พาบามันท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงก็ลองพิจารณาบ้างนะครับงัวทางของนี่บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับขายแบบแบ่งปันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่า ทางของเข้าหมู่บ้านท่านใดติดตามทางช่องก็จะเห็นว่าเข้าไปซื้อขอคนเลี้ยงครับพี่น้องครับ ซื้อในราคายุติธรรมขายในราคายุติธรรมครับแต่ทางของนี่บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ทางช่องก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศว่าแต่มักพูดคุยกันลงโตครับพี่น้องครับนี่ครับงัว ได้มาทั้งหมดห้าตัวครับพี่น้องครับเป็นงัวจังไหนแน่ครับพี่น้องครับ อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เพื่อท่านใดสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมได้กล่าวไว้ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยครับพี่น้องครับ มาเมืองชุดยกขั้วครับพี่น้องครับ เป็นชุด สามตัวครับพี่น้องครับประกอบด้วย แม่ลูกเมียสองตัวครับแม่ได้ลูกเมียติดเลยเลยครับเป็นสายพันธุ์ ไทยไงเหรอครับพี่น้องครับ อันนี้ ตัว ลูกสาว อ่าน้อย อายุ หกเดือนบวกด้วยนี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นดีมีห้อยหูฉีกขาดแน่น้อยหนึ่งเนื่องด้วยของน้ำบักจักแต่น้อยจากของเก่าเพิ่นแจ้งอยู่ว่านครับพี่น้องครับแล้วก็ตัวพี่สาวตัวนั้น อายุปีปลาย ตัวแม่ใหญ่กับพี่สาวเนี่ยทับแล้วครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาด้วยครับ สามตัวนี่ ในราคา เอาไปสามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ เป็นอย่างจังขายราคานี่ครับพี่น้องครับมีตัวตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ แม่นไปขายเนื้อ ก็ได้หลายบาทไหมครับพี่น้องครับอันนี้เขาขายเบือดเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับให้เข้าใจน้ำครับอ่าทางช่องเขาน้ำครับพี่น้องครับ นี่ครับ สามตัว สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท นี่เป็นชุดยกขั้วครับ นั่นตัวแม่กกแม่เข้าสูงไอ้ร้อยสามหาบวกลบตัวนี้สูงร้อยสามสิบบวกตัวลูกสาวใหญ่ อันนี้ตัวลูกสาวน้อย อ่าบัดนี้หันมาเมืองแม่ลูกผูครับพี่น้องครับ แม่ลูกผู อ่า งัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับลูกไส้อยู่สามเดือนแม่รุ่นทองเช่นกันครับพี่น้องครับ อันนี้ไทยเห็นสดๆครับพี่น้องครับไทยเห็นสดๆอันนี้ตัวแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบบวกเป็นไทยกลางครับ ครับแม่ก็รุ่นทองครับ เอาไปหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ลูกไส้เพิ่นตัวแดงๆเด้อครับพี่น้อง นี่ตัวแม่ยางอยู่นี่ครับ ของเฮาบ่มีหมกเม็ดครับไทยให้เห็นอิสระของงัวเลยครับพี่น้องครับ นะครับตัวลูกไส้เพิ่นแดงๆมันมีน้ำครับมันยางไปบ่ได้ครับฝนตกมันขึ้นพายุเขาแห้งครับ นี่ตัวแม่เพิ่นก็สดๆครับพี่น้องครับ มานี่ในกรณี พ่อแม่พี่น้องอยากยกคอกทั้งหมดหาตัวไปเลี้ยงนะครับผมมีราคา เราเล่าให้ครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาแค่ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับถยกได้ครับพี่น้องครับหาตัว รับรองคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ นี่ครับ งัวก็ขายเบียดเนี่ยครับพี่น้องครับบ่ต้องย่านว่าบ่คุ้มค่าครับคำว่าขายเบียดเนี่ยผู้อยู่ในวงการงัวก็สิฮู้ครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับพี่น้องครับ ให้เข้าใจคำว่าขายเบียดเนี่ยนะครับพี่น้อง นี่ตัวโตอ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้องครับ แม่แม่เนี่ยขายอ่าเนี่ยก็จะได้แม่ละหมื่นกว่าบาทพุ่นแล้วครับพี่น้องครับ แม่น้อยเนี่ยบ่หลุดอ่า ถ้าบ่เลี้ยงขายเนี่ยเนาะครับพี่น้องครับแม่น้อยเนี่ยบ่หลุด เจ็ดพันหาบวกไปหาแปดพันหาครับพี่น้องครับแม่นี่อ้วนตันครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่ได้เนี่ยก็เรื่องตัวตัวน้อยนี่แหละครับพี่น้องมุนั่นผ่านหมด เนี่ยท่านใดมองหาได้ครับถ้าไงยังท่านได้ขามสายพันธุ์ครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทางโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับเมื่อวานผู้ใดเลยชมคลิปทางช่องก็จะเห็นดอกเข้าไปซื้องัว อ่าจากคอกคนเลี้ยงจริงครับพี่น้องครับ บ่เป็นว่าสิไปให้เพิ่นอ่า ถึกๆเพิ่นสิขายให้เด้อครับพี่น้องครับเพิ่นก็ขายเพิ่นก็มึงงัวเพิ่นเงื่อนครับพี่น้องครับ ให้สมมูสมควรให้ตามเนื้อผ้าครับพี่น้องครับให้ตามความอ้วน นี่ครับความอ้วนความสดงัวก็ยังสดๆอันนี้ลูกสองอันนั้นลูกแรกครับพี่น้องครับ บ่เข้าใจประการใดสงสัยประการใดก็โทรมาหาผม อ่าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรืออยากไล่ อ่าวิดีโอคอลไล่มาชมกะโทรมาแจ้งผมก่อนครับเพราะว่าไล่ผมมันบ่เด้งบ่แจ้งเตือนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าโทรมาเดี๋ยวผมสิวิดีโอคอลไล่ให้อ่าให้เมืองครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกล่าวสวัสดีครับ